Monster Hunter Wilds review.
Monster Hunter Wilds is a
Monster Hunter Wilds
Monster Hunter Wilds.
Overall, Monster Hunter Wilds experience was fantastic. It's an evolution of the series. The story focus is a great addition. The gameplay is as fun as ever, and it feels like Monster Hunter is going in the right direction.
เอาแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่ในเกม Monster Hunter World Iceborne นี่ลบไปนะครับเพราะว่ายังไม่ถึง Iceborne ก็อยู่ในซีรีส์เล่นจนกว่าภาค Y จะลดราคานะครับดูมาโฆษณาครับ Monster Hunter Y is available now แม่งราคา สองพัน ให้ใครซื้อครับเนี่ยแม่งแบบรวยมากอะ่ะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงเริ่มมาเนี่ยผมก็จะทำการสร้างตัวละครเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมใช้เวลาแต่งตัวสักวิหนึ่งครับเจอกันใหม่ แม่งคาสึกะอิจิบัง what the fuck นี่ครับเป็นไงครับดูทรงครับก่อนคาสึกะอิจิบังครับ what the hell หลังจากที่ผมแต่งตัวเสร็จผมก็จะทำการ skip cutscene แล้วก็ความโผล่ที่ Ancient Forest เลยครับ ว้าวโอเคครับหลังจากที่เรารอดจาก Ancient Forest มาได้ผมก็ถูกพาตัวไปที่เมืองแรกของเราเลยก็คือ
เมื่อไหร่ผมจะได้เล่นครับเนี่ย Oh my god
Astella นั่นเองครับ อันนี้คือได้เล่นแจ้งใช่ไหมวันได้เข้าห้องตัวเองครับโอ้ my god คิดถึงจังเลยห้องที่เหมือนจะพังทุกเวลาครับห้องนี้อาวุธเอาเอายังไงดีว่าได้ยังไงดีผมเคยเล่นแค่สามอาวุธครับคือดาบใหญ่ดาบยาวแล้วก็ เอส เอ็น เอส แค่นี้งั้นผมเลือกอาวุธที่ผมเล่นมากที่สุดแล้วก็ชอบมากที่สุดแล้วก็ไปกับ Iron Katana เลยดีกว่าขออนุญาตเบียวสัก part หนึ่งไม่น่าเป็นไรครับ ดูครับโอ้โหเปิดมาออร่าเก้าล้านสุดยอดโอเคครับหลังจากที่เราเลือกอาวุธอะไรกันเสร็จสรรพแล้วก็ผมก็ทำการรับภารกิจแรกของเรามาครับ โอ้โหความคมระดับ <laughs> ความคมระดับสีเหลือง เหมือนจะตายนะครับเป้าหมายของภารกิจนี้คือการล่าเจ้าจากาทั้งหมดเจ็ดตัวโอ้โหใช้แบบช้ามาก
ด่วนเลย
โอ้โหตรงนี้สี่ตัวอืมกวาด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 ไม่ตาย ใช้มากครับ โอ้โหแม่งตอนเดียวด่าแม่งกลายเป็นสีใช่ไหมนะ The fuck หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จแล้วผมก็ทำการไปคุยกับช่างตีเหล็กเพื่อคราฟอาวุธใหม่มาครับเนี่ยคนนี้คือใครครับเนี่ยเมื่อต้นเกมใช้
แล้วผมเข้า session ใครมา
Defender ไปก็น่าจะชิลแล้วครับเดี๋ยวครับสมิธตี้เรามีแร่ไหม ปัญหาคือเรามีแร่ไหมครับ อ้าวมีขออนุญาตคราฟเลย Defender แหละสุดยอดงั้นเราก็ไปรีบรีบไปทำ quest ดีกว่าหลังจากที่ได้ดาบใหม่แล้วผมก็ทำการรับภารกิจที่สองต่อกันเลย โดยเป้าหมายของภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายในคราวนี้คือให้ผมจัดการเจ้าเคสดอนทั้งหมดแปดตัว โอ้ lock on อย่างเฮียครับเกมนี้ what the hell ระเบิด อะไรล่ะ อะไรล่ะ หัวระเบิดดีครับ รออะไร ลงไปเลยครับตอนนี้ ฝ่าฝ่าฝ่าไม่โดนสักนัด อืม กวาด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  กวาด ตายยัง ตายยัง หลังจากที่ผมได้สังหารเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหมดเจ็ดตัวไปแล้วก็มีเจ้าเกรทจาการ์โผล่ตัวออกมาครับ และแน่นอนครับว่าผมต้องได้รับมอบหมายให้ไปจัดการมัน ไม่ต้องการ lock on อ๋อ Foresight หายครับเมื่อกี้ Foresight ไม่ติด Foresight Slash อืม Spirit Slash Foresight Slash ต่อ ชีดดาบอ่าไม่ต้องชีครับตอนนี้ Spirit Helm ไปเลย ตัดหัว หูหัวระเบิด เดี๋ยวเอานี้ลงมาแล้ว ยิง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  อืม อืม Spirit Combo อืมอืม อืมอืม อืม ด้วยความที่ดาบผมมีความคมมากผมเลยจัดการเจ้าเกรทจากการด้วยความรวดเร็ว
แฮมเบอร์เกอร์
ตัดหาง เอาตายแล้ว what the fuck ตายเร็วยังไง อยากให้ผมปิดชีพเจ้าเกรทจากการไปก็มีศัตรูตัวใหม่โผล่มา โอ้ยปุกกิปุกกิ มาแล้วระวังโดนฆ่านะครับจากนั้นผมก็ไปคุยกับช่างที่เหล็กแล้วก็ไปหา craft ชุดสักชุดสองชุดมาครับ
เอาอะไรดีเอาเอาสตั๊กเกอร์มาใส่ก็ได้นะ
เดี๋ยวเราใส่ โอ้รู้แล้วผมใส่ใส่อันนี้ป่ะ ต้นเกมก็ไม่น่ามีอะไรให้ใส่เยอะครับ ก็ใส่ประมาณที่เราใส่ได้เลยว่ะ หืมหนักไปครับตอนนี้ แล้วใส่ Fortify ด้วยนะเพราะใช้กันตายครับ ไม่ใช่กันตายตอนตายได้โหด จากนั้นผมก็ได้รับมอบหมายให้ไป Expedition ที่ Ancient Forest เพื่อหาจุดตั้งแคมป์ที่สอง
เฮ้ยอันจะ นะ งั้นจัดแค่นี้เลย
ถือว่าเป็นการเปิดกัดเจ้าหรือเปล่าตัวนี้เก็บไว้ดีกว่า ขออนุญาตตี ขออนุญาตตี เก็บ Material ถ้าว่าโชคผมไม่ค่อยดีก็เลยไปพบปะกับแอนจานาส
โอ้ hello hello
สวัสดีครับ โอ้ใจครับใจครับ ผมก็เลยถือโอกาสเอาชิ้นส่วนของมันมาเลย I'm shooting อืมขออนุญาตตบเข้าคนนี้ทั้งหน่อย ของ drop ของ drop นี่อันจานาสเกลหนีครับไม่อยู่อยู่กับพี่เย่เนี่ย มันไม่เห็นเราใช่ไหม ออกไปตอนนี้คือไม่ตายใช่ไหมครับแต่จากนั้นผมก็โดนไล่ล่าไปประมาณห้านาที
แค่พอ
ผ่านทาง ผมก็ขอผ่านทางไปเฉยครับ Oh my god Oh my god นี่มันต้นเกม stamina หมดนี่มันตาม trailer เลยแบบเนี้ย มันไม่มาใช่ไหม ผมว่าผมไม่มา อย่ามองแล้วทางตัน เจครับเจครับ I'm shooting I'm shooting โอ้ ไปไปไอ้ ไม่อยู่แล้ว ผมกระโดดป่ะนะ โอ้ก็ล้อเล่น มาทำไม โอ้โห ไม่มีทางให้หลบเลย ไปครับเรารีบไป campsite เราดีกว่ามันไปแล้วมันไปแล้วโอเคโอเคจากที่ผมหลบหนีจากเจ้าแอนจนามาที่แคมป์ได้ผมก็เจอเจ้าคุรุยาคุอยู่ที่แคมป์ผมเลยได้รับเป้าหมายให้ล่าเจ้าคุรุยาคุไทย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับคนไทย คน
โอ้ยเฮียติดพิษ มาติดพิษอะไรตรงนี้ อืมเต็มเต็มครับ โอ้ what the fuck แม่งระเบิดอย่างดัง เฮ้ยเอานี้ไปเลยปุ้ม เต็มหาง ติดพิษอีกแล้วไอ้เหี้ย เป็นหัวมันงัดหัว หนีหนี อย่าไปหาจะน้ายก็พอครับพอแค่นี้ อย่าไปหาไอ้นั่นปล่อยให้นั่นอยู่ แต่ว่าเจ้าคุรุยาคุไม่สามารถทนความคมของดาบผมไว้ได้ครับไม่ให้กินครับ
ลืม
ไม่ให้กิน จิ้มแม่งเลยเฮีย what the fuck หลังจากที่ปิดชีพเจ้าคุรุยาคุไปผมก็กลับมาที่อสเตล่าเพื่ออัปเกรดดาบของผมอ้าวอัปเกรดเลย
เราอัปเกรดดาบเข้าไป
นี่แหละสุดยอดแต่จากนั้นผมก็ได้รับมอบหมายภารกิจให้
Oh my god, not you bro, not you,
ตาม ล่าเจ้าพูกิพูกิ มันอ่านแบบนี้ใช่ ป่าวะ
not you.
ไม่ใช่แก ไม่ใช่เองขอจะหายตัวใครเขาจะไม่ชอบอะของฟรี เปิดก่อนเลยครับตรงนี้ เปิดด้วยนี้ต่อเอาหาเจอไหมอ่ะหาเจอไหมอ่ะ มันหาเจอครับ โบเก็ตตัวเอาแต่เฮีย สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราหางด้วยเดี๋ยว ตัดหางให้แม่งระเบิด อืมฉับ สวยงามตามท้องเรื่อง หางอยู่ไหนเอาหางจมดินด้วยเอาไป What the hell แล้วหางจะจมดินทำไมอ่ะ โอ้โหโอ้โห เราบินแล้วครับตอนนี้ จิ้มหาง โดนปีก เอาหางขาดสวย อืม อืมกดเร็วเกินโอ้โอ้แล้วมันตีแรงจังอะ แม้ว่าเจ้าพุกี้พุกี้จะทำ damage กับผมไม่ได้มากแต่ก็ไม่สามารถทนความคมของดาบที่ผมเพิ่งอัปเกรดมาได้บอกให้ chill เอา ไม่ chill เหรอ ไม่ chill ไม่ chill บินครับตัวนี้ Foresight Slash ปีกระเบิด Spirit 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 ระเบิดเลย หลังจากที่ปิดชีพเจ้าพุกี้พุกี้ผมก็เดินทางไป Wildspire Waste ถึงแล้ว Wildspire Waste ถึงเร็วเกิน โบยังไม่ได้เล่นเลย Ancient Bone ยังไม่ได้สักอัน The fuck น่าจะมีของให้เก็บแถวนี้เราไปดูของเก็บกันหน่อยดีกว่า ขออนุญาตรู้เลย และบางทางก็ได้ขุดแร่เก็บน้ำผึ้งแล้วก็เก็บพวกของ craft อะไรต่างๆมากมายเลยเก็บเลยมาชิเลเต้โออ่ะผมต้องการเนื้อเนี่ยนะ น้ำมันนี้มีอะไรครับเนี่ย ไม่มี honey ขึ้นมาแล้วบนนี้เพื่อ honey oh my god หลังจากที่ผมเดินทางไปสักพักผมก็เจอหนึ่งในตัวสุด iconic ของเกม Monster Hunter ลาเทียน wyvern สีเขียวไปไกลครับไปไกลไปนู่นไปไปนู่นไป ไปนู่นไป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 นู่นไป What the fuck ยิงไม่ถึง ไปนู่น สวยงามสวยงามการ stealth ร้อยหนึ่งวิไม่ซิด หลังจากที่ผ่านเจ้าลาเทียนมาผมก็ได้ทำการไปเก็บของเพิ่มแล้วเจอแล้วสุดยอดนี่แหละ Dung Pod ที่เขาว่ากัน แล้วมัน lag อะไรเนี่ย อ้าวอ้าว โอ้โอ้โอ้ what the hell bro โดน map โดน map ซี พี ยู ระเบิดครับนี่ ซี พี ยู ระเบิดจากที่ผมไปดูเบาะแสของโซล่าแม็กแต่รอผมก็เจอเจ้าบาลอดมาดิ ฮันอับบาลอด เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยใจพูดรถไทย โทมัสเชลบี้มั่วแล้วพูดอะไรเนี่ย แล้วมันฟันไม่โดนเลย อืมกูฟันธรรมดาก็ได้ อืม อืม โกรธครับโกรธเหรอโกรธอะไร Quick Shell หนึ่งไงแม่งมันต้อง Quick Shell level ศูนย์ อืมเต็มหัวเต็มหลัง อ้าวโดน ห้า damage ห้า damage หก damage สุดโห เอาหางเอาหาง ระเบิดครับระเบิด ตัดเต็มหาง ระเบิดไหมอะ บินครับตรงนี้ โอ้โหโดดแต่หัว ไม่ไม่เข้า แครี่ไปหนึ่งที เอาแล้วซันนี่บิน หาง สวย ไม่ขาดไม่เป็นไรครับ แปวแปวฟับฟับฟับผมเลยทำการตัดสินใจที่จะปิดชีพมัน บอกว่าโอ้ shit หัวแข็งไง หัวแข็งขนาดไหนอะ นี่แข็งมากไหมอะหัวมึงอะย้อน ถือ part นี้เป็น part แบบ introduction ก็ได้ครับว่าผมจะทำการให้ part หน้าเนี่ยยาวกว่านี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับก็ เจอกันใหม่ part หน้าแบบจริงๆเลยครับ